สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ครับ ป๊าด พระเอกใหม่บ่ โอ้
ห้ามหัวเราะนะ ห้ามหัวเราะนะ
ป๊าด เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้มาลัยพระเอกใหม่บ่เนี่ย มาลัยพระเอกใหม่บ่ เพิ่งไหนเนี่ย โอ้
นี่บ่ นี่บ่มาลัยพระเอก
ป๊าด โพดโพ โพดโพ
ขอบคุณมาลัยครับ วันนี้ 20,000 บาทครับ
อย่ามาขึ้น อย่ามาใหญ่น้ำกลนกูได้สัตว์บัดนี้
อ้าว นางเอกบ่ขึ้นบ่
นางเอกไปมือหลัง
นางเอกหน่อยนี่แม่บ่ขึ้นบ่
เอาไว้แพ็ค เอาไว้มือรุ่นของดี ของดีเรามีน้อย
เจ้
ของดีเรามีน้อย โอ้ สุดยอดเลย
ผู้ใดแต่งให้ก่อน ผู้ใดแต่งให้ ผู้ใดแต่งให้
แม่ดม เอ้ย แม่ผู้เอ๋
ผู้เอ๋ โอ้
เอ๋เลยเหรอ
เดี๋ยวตาเบิ่งใส่สูทเพชร หน่อยเปลี่ยนสูท
โพดโพ โพดโพด ขึ้นฉากใดพระเอกน้อย ขึ้นฉากใด
ไข่ได้แล้ว
เอ้า ลูกพี่ ดาวรุ่งเขาขึ้นแล้วไหม ดาวรุ่งไหม ดาวรุ่งบ่ได้ขึ้นช่วงดาวรุ่งข้างใน
บ่ขึ้นความคนเด้
โอ๊ย
ฮะ 25,000
25,000 ป๊าด
นี่ของแท้
ขึ้นมื้อเดียวได้มาได้ 25,000 นี่แหม
วัดที่บรุษยาไข่ขึ้นมา แค่ออกมาเหี่ยวเนี่ยเขาเรียกแตกตื่น เอาไปขี่ที่ซ้ำไหน
ลุงโจมมาไม่ทันก็เลยให้กล้องหนูมาก่อน ให้โทรศัพท์มาเนี่ย
ใคร ใครเหรอ
ช่องใหญ่
โอ๊ย
ไม่ทัน
พระเอกน้อยมาแล้ว
พระเอกน้อยมาแล้ว
ที่แน่นอน
โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน
มาลัย 25,000 ครับ
25,000 25,000 ป๊าด
ผมบอกเลยว่าอย่า
มาลัยเกือบครึ่งแสน
ไหน นี่บอก
อันนี้ไม่ใช่
นู่น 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 นู่น
นี่ครับเนี่ย
พระเอกน้อยตอนอายุเท่าไหร่พูดดิ
ป๊าด จื่อบ่ได้เด้อ เด้อ นี่เด้อ
ตอนนี้พี่น้องเห็น
เดี๋ยวเกาะ
ผู้บ้านของพระเอกน้อยมาใส่
เออ
ตายแล้ว
โอ้ย ไปแผ่เงินก่อนนะ โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้
อย่างเราๆ นะคะ อ้าว ป้าสูมาแล้ว นี่ครับปูชนียบุคคลทั้งสองท่านมาบอกกันพี่น้อง พี่สุนี่ก็เป็นเหมือน เป็นรุ่นครูบาอาจารย์สำหรับวงการหมอลำไปแล้ว ด้วยความ
ปังๆนะจ๊ะ
สู้ๆนะเต้า กับน้องหน่อยๆวันนี้ทำไมทำผมน่ารักจังเลยอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายคลิปเมื่อวานนี่ถ่ายคลิปไปลงยามมื้อเช้า ยอดบ่ดีเลย ยอดดูไม่ดีเลย ก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนนี้นะครับ แต่ว่าจักเวลาสิพอเอาได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะเนาะเฮาเนาะ ฮักสาวน้อย
แม่ วันนี้ซื้อทรงผมนะ เอาซองเหรอ เอาซองนี้ใช่ไหมใช่
จริงชื่นทรงผมมาก
จึงเวอร์
นั่งบอกว่าเอาแบบไหนบอกว่าอยากได้โบโบ
แต่ไปเต้นให้น้องก่อน
วันนี้เอาไปแผ่เงินนะ ถ้าเอาเงินมาใส่ บาทมาใส่ แล้วเขาก็ถาม ต้นน้ำเหรอลูก
เอา
ต้นน้ำเหรอลูกนี่นะดูดีๆค่ะแม่ก็เรียกว่าสิล่ะ <laughs> เอ้ยมาสิละดูดีๆค่ะแม่ก็เรียกว่าสิ <laughs> กลับแล้วนะครับ พี่ดอกอ้อทุ่งทองนะครับ กลับแล้วนะครับศิลปินรับเชิญเดี๋ยวรอชมนะครับใครจะเป็นศิลปินรับเชิญท่านต่อไปนะครับเอาพี่น้องครับ นะฮะเดี๋ยวเรา เจอกันคลิปหน้า นะครับอุ้ยนอนหัวกระตือนเถอะ
เฮ้ยตื่นแล้ว
หนาขึ้นนอนหัวกระตือน
ยืมโทรศัพท์เนี่ย
ยังไม่ถึง8 นาทีเลยแม่ไปถ่ายข้ามเวทีไปถ่ายแล้วพวกไปลงเมื่อเช้าเนี่ยยอดไม่ถึงพันเลยไปตั้งเวลาลงน่ะ
ที่ฝากโทรศัพท์ ไม่ทำโทรศัพท์
ก็เลยจะถ่ายเอาหลังเวทีนี่แหละนะครับ ว่า ตั้งเวลาตอนเช้าไปดูแล้วมันเด็กเด้งขึ้นก็ พันกว่าคนน่ะ แม่นบอเอาเดี๋ยวเบิ่ง ล่าสุด ว่าเขาลงไปหมดแล้วเนาะหรือยังไงอ่ะ2,000แม่นบอ2,000 คนนะครับ2,000 คน เอาโอเคพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับ
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
18 ถึงวันที่ 29 ค่ะ
12 มือรวดเลยครับ12 มือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปิน5คนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่29ครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ้งอิงความครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของลาค่ะกับผลงานเพลงเอินทางนางเอกหน่อยค่ะปั๊บสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่18 9 โมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่18เริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่24 9 โมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงไม่โชว์ไม่เริ่มตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่29ศิลปิน5คนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะพี่น้องวันที่ 18 ถึงวันที่ 29 นะคะ 12 วันค่ะศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก 1,348 บาท เหลือ 999 บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้อง เข้ากลุ่มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับ เหมาสุดคุ้มครับ แล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมื้อต่อมื้อบ่ครับ มีลิงก์แบบเคยซื้อแบบว่า 3 มื้อต่อลิงก์หนึ่ง มีครับ วันต่อวันก็คือ 109 บาท เพราะว่าเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญ แล้วก็ครับมื้อต่อมื้อคือ 109 บาท แล้วก็มื้อไอ้หนึ่งลิงก์ 3 มื้อครับ 3 มื้อก็สิมีศิลปิน แต่ละ 3 วันหรือแต่ละหนึ่งลิงก์นะครับ ก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือ 3 มื้อในหนึ่งลิงก์ในราคา 290 บาทครับ 290 บาท แต่ว่าสันมื้อต่อมื้อ 109 บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจาก 1,348 บาท เหลือเพียง 999 บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับ ไปแล้วครับ สวีดัสสวัสดีครับ พ้อกันในกลุ่มปิดครับ